คลิปนี้มาทำความรู้จักกับคาแม็กกันนะครับ โปเกมอนตัวนี้จะมีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ในโหมด Go Battle League ในระดับ Great League กับโปเกมอนที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักก็คือคาแม็กโปเกมอน starter ประเภทน้ำจากภูมิภาคคันโต ว่ากันว่ากระบอกฉีดน้ำที่ยื่นออกมาจากกระดองสามารถยิงกระสุนน้ำได้อย่างแม่นยำ แม้เป้าหมายจะอยู่ห่างไกลถึง 160 ฟุต โดยคาแม็กเป็นโปเกมอนประเภทน้ำ จึงทำให้แพ้ทางโปเกมอนประเภทหญ้าและประเภทไฟฟ้าครับ มีร่างแรกคือเซนิกาเมะ เพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน 25 ลูก ในการวิวัฒนาการเป็นคาเมล และต้องใช้อีก 100 ลูกในการวิวัฒนาการเป็นคาแม็กครับ ส่วนถ้าใครจะเปิดท่าชาร์จที่ 2 จะต้องใช้ candy จำนวน 25 ลูกกับอีก 10,000 Stardust ค่า status ของคาแม็กนั้นจะเด่นในด้านพลังป้องกัน มีท่า moveset ให้เลือกใช้ที่น่าสนใจเหมือนกันครับ แต่ก็แอบเก็บ Energy ได้ช้าไปนิด ทำให้กลายเป็นโปเกมอนประเภทน้ำที่หลายคนมองข้าม และหันไปใช้โปเกมอนน้ำตัวอื่นๆแทนครับ โดยท่า moveset ที่ผมใช้จะใช้ท่าเร็วเป็นท่าปืนฉีดน้ำ ส่วนท่าชาร์จเป็นท่าปืนใหญ่พลังน้ำกับพุ่งหัวจรวด หรือใช้เป็นท่าลำแสงเยือกแข็งก็น่าสนใจอีกท่าหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูจำนวนครั้งของการเก็บ Energy สำหรับการปล่อยท่าชาร์จแบบคร่าวๆของคาแม็กกันนะครับ โดยให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า HP ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step โดยครั้งนี้อาจจะดูยากสักหน่อยนะครับ ถ้าหากลดลง 14 ครั้ง จะได้ท่าปืนใหญ่พลังน้ำ และ 25 ครั้ง จะได้ท่าพุ่งหัวจรวดครับ ในการจัดทีมผมจะนำนัทเทรมายืนเป็น lead ตัวแรก โดยมีวาจิน่าเป็นตัว safe switch และคาแม็กเป็นตัว cover รอซ้อนอีกทีครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้เป็นทีมที่จัดขึ้นมาเพื่อดูรายละเอียดของคาแม็กนะครับ ซึ่งมันอาจเป็นทีมที่ใช้ได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องลองนำไปปรับแต่ง หรือทดลองจัดทีมกับโปเกมอนตัวอื่นๆ ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเพื่อนๆดูนะครับเอาละครับเพื่อนๆ ถัดจากนี้จะเป็นตัวอย่างของการ PVP นะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีหรือไม่ดียังไง เพื่อนๆลองตัดสินใจนะครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของผมในช่วงท้ายคลิปกันอีกที และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคาแม็กแม้ว่าจะมีค่า status ที่ใช้ได้ แต่กับ meta moveset โดยเฉพาะท่าที่ใส่มาเพื่อแก้ทางตัวที่เราแพ้ไม่ว่าจะเป็นท่าลำแสงเยือกแข็งหรือท่าพุ่งหัวจรวด ต่างก็เป็นท่าที่ใช้ Energy ที่ค่อนข้างเยอะทำให้ช้าในหลายๆจังหวะครับ ซึ่งโปเกมอนประเภทน้ำนั้นมีหลายตัวให้เลือกใช้ จึงทำให้คาแม็กดู drop ลงไป แต่ก็ไม่ถึงกับใช้ไม่ได้นะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับโปเกมอนตัวนี้ สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยได้ทางคอมเมนต์นะครับ และก่อนจะจากกันไปขอบคุณสำหรับการสนับสนุนในทุกๆช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดีเจอโปเกมอน shiny เยอะๆนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ